วันนี้หมอมุกจะมาพูดเรื่องความดันโลหิตสูง แต่พูดในฉบับที่แบบง่ายๆค่ะ ให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ ก็ เด็กป.5 ฟังรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ใช้ได้จริงๆ โรคความดันโลหิตสูงคืออะไร เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะ ภาวะที่ความดันโลหิตของเราเนี่ยค่ะ มันสูงเกินกว่าปกติไป ทำไมโรคความดันโลหิตสูงถึง มีอันตรายแล้วก็มีความเสี่ยงนะคะ เอาง่ายๆเลย เพราะว่าพอเราความดันโลหิตสูงนะคะ มันก็จะมีผลทำให้ เราเกิดโรคต่างๆ แทรกซ้อนขึ้นมา อย่างเช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคไต โรคอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นความดันโลหิตสูงอันตรายไหมคะ <laughs> อันตรายนะคะ เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าความดันโลหิตสูง เราต้องดูค่ามาตรฐานนะคะ มันก็จะอยู่ที่ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะอยู่ที่ 120/80 เนาะ มันจะมี2ค่าเวลาเราเคยไปวัดความดันที่โรงพยาบาลหรือตามคลินิกใช่ไหมคะ ก็คือจะมีค่าตัวบนกับค่าตัวล่าง ตัวบนเนี่ยมันก็คือเป็นค่าที่ ภาวะหัวใจบีบตัวเราเรียกซิสโทลิก เป็นค่าที่หัวใจบีบตัวแล้วก็ได้ค่านี้มา ส่วนค่าตัวล่างเนี่ยก็คือเป็นค่าที่หัวใจขณะหัวใจคลายตัว เขาเรียกไดแอสโทลิก มันจะเป็น2ค่าค่ะ ส่วนใหญ่หมอก็จะบอกเนาะ มีเท่าไหร่เวลาวัดได้ ถ้าเกิดเป็นค่ามาตรฐานในผู้ชายนะคะ ก็จะอยู่ที่ 120 กับ 80 ส่วนผู้หญิงก็จะอยู่ที่ 110 กับ 70 อันนี้คือบวกลบนิดหน่อยได้นะคะ ไม่เกินนี้ก็คือถือว่าปกติหมดเลย ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าค่ามาตรฐานคือเท่าไหร่ ถ้ามันมากไปกว่านี้ค่ะ เราถึงจะเรียกว่ามันเป็นภาวะความดันโลหิตสูง มันก็จะมีอีกสูงเล็กน้อย สูงปานกลาง สูงมาก ถ้าเล็กน้อยคือเท่าไหร่ เล็กน้อยก็คือสูง 140 ไปจนถึง 159 ตัวบนนะ ตัวล่างก็คือ 90 ไปถึง 99 อันนี้คือสูงเล็กน้อย ใครที่เคยวัดความดันอยู่เช็คนะคะ ว่าตัวเองสูงระดับไหนหรือปกติหรือเปล่า ส่วนสูงระดับปานกลางคือเท่าไหร่ก็คือตั้งแต่ 160 ไปจนถึง 179 นะคะ ตัวบน ตัวล่างก็ 100 ถึง 109 ส่วนสูงมากก็คือตัวบนจะมากกว่า 180 เป็นต้นไป ส่วนตัวล่างก็จะมากกว่า 110 ลองฟังดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยสูงอยู่ในระดับไหน ระดับเล็กน้อย ปานกลางหรือว่ามากเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นภาวะความดันโลหิตสูง จะบอกว่าในช่วงเริ่มต้นนะคะ เราจะไม่รู้เลย เพราะว่าไม่แสดงอาการอะไร มันก็จะคล้ายๆโรคไตที่มุกเคยพูดนะคะ โรคไขมัน โรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงแรกอะเราจะไม่มีทางรู้ได้เลย จนกว่ามันสะสมเป็นระยะเวลานาน คือถ้าเราไม่คอยเช็คอะค่ะ ไม่คอยไปวัดความดันเนาะ คอยเช็คร่างกายเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็น แล้วพอมันเป็น แล้วมันก็ทิ้งระยะนานๆเข้าเนี่ย มันก็จะเป็น เรื้อรังหมายความว่ายังไงคะหมายความว่า มันก็จะเริ่มเกิดอาการ เกิดการทำลายของหลอดเลือดแล้วก็เกิดภาวะโรคแทรกซ้อนต่างๆขึ้นมาอย่างที่มุกกล่าวไปข้างต้นนะคะ อาการที่พบบ่อยเลยนะอาการที่พบบ่อยๆเลยก็คือ พวกตื่นมาตอนเช้าๆอะค่ะใครที่ชอบปวดหัวบ่อยๆจะส่วนใหญ่จะปวดช่วงท้ายทอยนะคะแล้วก็จะปวดช่วงขมับจะอาการแรกที่เราพบบ่อยมากๆก็คือปวดหัวเนาะตามมาด้วยอาการเวียนมึนงง เวียนหัวตาพร่า หูมีเสียงแล้วก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นเวลาเราทำอะไรนิดหน่อยอะค่ะใจเราก็จะสั่น อันนี้คือลองให้เดาไว้ว่าเราเป็นความดันสูงหรือเปล่าอาการที่พบบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็สาเหตุมันมาจากอะไรสาเหตุก็จะมีมาจากพันธุกรรมค่ะ ถ้าเกิดมาจากพันธุกรรมเนี่ยเราก็ลองสังเกตคนที่บ้านดูนะคะว่าบ้านเราเนี่ยมีใครเป็นความดันโลหิตสูงไหมถ้าเรามีความเสี่ยงอันนี้ค่ะเรา รีบยิ่งต้องไปเช็คเลยค่ะเข้าใจไหมคะต้องไปคอยตรวจร่างกายดูนะคะอีกสาเหตุหนึ่งก็จะมาจากการดำเนินชีวิตของเราอะค่ะอย่างเช่น ใครที่ชอบกินเค็มมากๆคะ บางคนอาจจะไม่ได้กินเกลือโดยตรงนะแต่บางคนชอบกินพวกซอสอะค่ะซอสปรุงรสใช่ไหมน้ำปลาซีอิ๊วอะไรต่างๆที่ว่ามันจะมีโซเดียมสูงอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราคือเรื่องการกินเค็ม แล้วก็การที่ เราดื่มเหล้าสูบบุหรี่ใครเป็นไหมคะก็คือชอบดื่มเหล้าชอบสูบบุหรี่ แล้วก็ดื่มน้ำน้อย แล้วก็จะมีแบบไม่ออกกำลังกายแล้วคนที่กินมากๆค่ะจนอ้วนพวกนี้ค่ะจะเป็นสาเหตุทั้งหมดเลย มุกก็จะแนะนำว่า ถ้าเกิดคนที่ชอบทานเค็มนะคะวันหนึ่งเรากินเกลือได้เท่าไหร่วันหนึ่งเราไม่ควรกินเกลือเกินวันละ1ช้อนชานะประมาณ 2,400 มิลลิกรัมก็คือ เราไม่ควรกินเกลือเกินวันละ1ช้อนชาค่ะยิ่งใครเป็นโรคไตยิ่งไม่ควรเลยนะคะกินจืดๆได้ยิ่งดีเลย แล้วก็คนที่ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะค่ะมุกไม่ได้บอกว่าให้เลิกขาดเราต้องค่อยๆลดค่ะอย่างเช่นคนที่สูบบุหรี่ก็ลดลงหรือใครที่ดื่มเหล้าเราก็ต้องมาดูว่าปริมาณแอลกอฮอล์อย่างเช่นถ้าดื่มในเบียร์อย่างเงี้ยถ้าดื่มเบียร์ปริมาณแอลกอฮอล์ไม่มากเราก็ไม่ควรดื่มเกินวันละ1กระป๋องหรือ1ขวดเล็กนะคะส่วน ถ้าเป็นไวน์เราก็ไม่ควรดื่ม เกินวัน แก้วเล็กๆส่วนเหล้าใครที่ชอบดื่มเหล้าเป็นช็อตๆเป็น drink ๆอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ควรเกินวันละ2ช็อตเนาะเป็นฝาเล็กๆ2ฝาอันนี้คือง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ก็คือถ้าใครยังเลิกขาดไม่ได้ก็แนะนำให้ลดนะคะมันก็จะดีขึ้น หรือใครที่ดื่มน้ำน้อยมุกก็จะแนะนำว่าการที่เราทานเค็มมากๆอะค่ะแล้วก็การที่เรา ดื่มสุรา สูบบุหรี่ แล้วถ้าเรายิ่งดื่มน้ำน้อยอ่ะมันจะทำให้เลือดเราข้นนึกออกไหมคะ พอเลือดเราข้นมากๆหนืดมากๆเนี่ย เราก็อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดนึกออกไหมหรือว่า ร่างกายเนี่ยมันต้องสูบฉีดเนาะหัวใจเนี่ยมันต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงข้างบนเนี่ยค่ะ มันก็ต้องทำให้ความดันเราสูงขึ้นไปอีก พอเราเลือดข้นเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำอย่างเงี้ยเราก็ต้องหัวใจทำงานหนักไตทำงานหนัก แล้วก็จะทำให้เราความดันสูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วทานเยอะๆค่ะ ส่วนใหญ่คนที่ความดันโลหิตสูงนะคะ คนอ้วนเนี่ยจะสูงกว่าในคนผอม ลองไปวัดได้เลย อันนี้เจอจริงๆนะคะ ก็คือส่วนใหญ่คนที่น้ำหนักตัวมากอะค่ะ ก็ต้องคอยควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักนะคะ มันก็จะทำให้ความดันเราอะลดลงมาได้ค่ะ แล้วก็วิธีรักษานะคะ อย่างที่เมื่อกี้มุกพูดไปค่ะ คือเราต้อง อย่างพันธุกรรมเราอาจจะทำอะไรไม่ได้ เราทำได้แค่เราต้องหมั่นไปเช็คร่างกายบ่อยๆเนาะ ต้องคอยไปวัดความดันบ่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตอะค่ะ คือเราก็ต้องควบคุมดูแลนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมดูแลเนี่ย ระยะเวลานานไปเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน อย่างที่มุกกล่าวไว้ตอนต้นเลยอะค่ะ ก็คือจะเป็นพวกโรคหัวใจ โรคไต โรค อัมพฤกษ์อัมพาต โรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมาคู่กันเลยนะ เวลามันมา ก็จะมา <laughs> โรคสามอย่าง วิธีการรักษานะคะ นอกจากที่เราจะควบคุมดูแลเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เราก็ควรจะต้องทานยาด้วยนะคะ ยาของหมอปัจจุบันนะคะ ยาฝรั่งเนี่ยแหละ ก็คือเราต้องคุมให้ดี เราก็ดูว่าถ้าเรากินแล้วเนี่ยความดันเราคงที่แล้วอ่ะ เราก็กินต่อไปค่ะ ห้ามหยุดยาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ควรเพิ่มหรือลดยาด้วยตัวเองค่ะ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันดีแล้วเราอยากลดยาเราต้องปรึกษาหมอนะคะ แล้วก็จะค่อยๆลดยาได้ ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมได้นะคะ นอกจากที่เราจะควบคุมดูแลตัวเอง ยังมีวิธีการรักษาอะไรได้อีก ก็มีทานยาไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีพวกฝังเข็ม ฝังเข็มอ่ะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มอาการเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นโรคความดันสูงจากอะไรใช่ไหม จาก ไฟตับโจมตีด้านบนสมมุตินะ เสมหะอุดกั้น จากม้ามพองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาจะแยกแล้วเขาก็จะฝังตามจุดที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วมันก็จะได้ผลดี เพราะว่ามันจะตรงจุดแล้วก็ชัดเจน แล้วนอกเหนือจากการฝังเข็ม บางคนก็อาจจะใช้วิธีลมยา ครอบแก้วนะคะ อาจจะมีนวดกดจุด เกาเท้าแช่ยาจีน คือทุกอย่างมันช่วยลดความดันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมุกแนะนำว่าสำหรับใครที่แบบดูแลตัวเองได้ไม่เต็มที่อะค่ะ ก็ให้หมอช่วยดูแลได้นะคะ เป็นหมอแผนจีนก็ได้แผนไหนก็ได้ลองปรึกษาได้หมดเลยค่ะ แล้วถ้าสมมุติเราควบคุมความดันให้อยู่ในระดับนี้ได้นะคะ เรามีโอกาสที่จะหายไหมถ้าเราเป็นแล้ว มุกจะบอกว่ามีค่ะ ถ้าเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างที่มุกบอกนะ เราจะค่อยๆลดยาลงจนถึงขั้น เลิกกินยาไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ใครเก็ตแล้วไหมคะ ก็คือถ้าเราดูแลตัวเองดีๆอะค่ะ เราสามารถมีโอกาสที่จะหายได้นะแต่ต้องย้ำว่าต้องดูแลตัวเองดีมากๆ ควบคู่ไปกับการรักษานะ ทั้งกินยาแล้วก็รักษาด้านอื่นๆด้วยนะคะ โรคความดันจริงๆอ่ะมันก็มีทั้งน่ากลัวและก็ไม่น่ากลัว คือถ้าเรารู้ตัวค่ะ เราก็จะควบคุมดูแลรักษาตัวเองได้ง่ายนะ แล้วก็ในคนที่อายุน้อยเนี่ยเป็นได้ไหมคะ จะบอกว่าในคนที่อายุน้อยอ่ะเป็นได้นะ ตอนที่มุกเรียนอยู่ที่จีนนะคะ เวลามุกไปเข้าโรงพยาบาลเนาะ ไปเขาเรียกว่าอะไรขึ้นวอร์ด <laughs> มุกก็จะเห็นนะคะ คนที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอะค่ะ มีอายุน้อยลงทุกปีเลยค่ะ ก็คือล่าสุดที่มุกเจอคืออายุ 28 ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ช่วงอายุเท่านี้ค่ะ เป็นช่วงที่จะต้องแบบก่อร่างสร้างตัวเนาะ ก็คือแบบเขาก็จะมีความเครียดสูงใช่ไหมคะ มีความเครียดสูงแล้วสังคมคนจีนอ่ะ คือเขามีการแข่งขันกันสูงอยู่แล้วเนาะ แล้วเขาก็ยังกินเหล้าสูบบุหรี่ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นวัฒนธรรมเขาอะค่ะ มันก็เลยทำให้คนจีนผู้ชายวัยเนี้ยค่ะ เนี่ยอายุน้อยลงทุกๆปีเลยนะคะ ก็คือก็จะมีโรคอ้วนเนาะ แล้วก็จะเนี่ยเริ่มเป็นสโตรกค่ะ ก็คือเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตคือเป็นกันเยอะมาก ที่วอร์ดเขาก็จะใช้วิธีการรักษาทุกอย่างเลย ทั้งยาแผนปัจจุบัน ยาแผนจีน แล้วก็การฝังเข็ม ซึ่งได้ผลดี ยิ่ง คือวัยรุ่นอ่ะจะดีโชคดีกว่าคนที่อายุเยอะอย่างหนึ่งคือเขาจะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ แต่ว่าก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่อยากให้ใครเป็นเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่จะพบอะค่ะจะเป็น อายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้อายุน้อยลงตลอดเลย ก็ต้องระวังนะคะ ดูแลตัวเองก็คือหลีกเลี่ยงเนาะไม่ว่าจะเป็นอ้วน ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่นะ แล้วก็ความเครียดพฤติกรรมการกินต่างๆ กินเค็มจัดเนาะ กินโซเดียมเยอะ ก็จะช่วยได้ คนที่อายุต่ำกว่า 30 แล้วเป็นโรคนี้เราก็จะเรียกว่าโรคความดันโลหิตสูง ในเด็ก <laughs> มีนะคะ มีเหมือนกัน แล้วก็ 3 ข้อเลยนะคะ ที่คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ข้อแรกก็คือลดอาหารเค็มทุกชนิดเราให้กินจืดๆเลยค่ะ ง่ายที่สุดกินจืดๆ แล้วก็ ให้ลดน้ำหนัก <laughs> ให้ลดน้ำหนักออกกำลังกาย ออกกำลังกายควรออกแบบไหน ก็คือเป็นแอโรบิกธรรมดาค่ะ แต่ว่าออกประมาณ วันละ 30 นาที ต่อเนื่อง 1 อาทิตย์เนี่ย ก็คือควรจะออกให้ได้สักอย่างน้อย 5 วันนะคะ มันก็จะช่วยให้ความดันโลหิตตัวบนนะคะ ลดลงไปได้ถึง 5-8 มิลลิเมตรประหลอด ก็คือจากคนที่สมมุติ 158 อย่างเงี้ย มันก็จะลดลงไปเลยค่ะ เหลืออาจจะ 150 นึกออกไหม มันช่วยได้จริงๆค่ะ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือควรงดดื่มสุรา แล้วก็สูบบุหรี่นะคะ มันก็จะช่วยได้เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือเราต้องห้ามหยุดยาเองนะคะ เราควรจะรับประทานยา แล้วก็การฝังเข็ม หรือว่ายาจีน หรือว่าการรักษาด้วยวิธีอื่นๆ ก็จะช่วยได้นะคะ ขอให้ทุกคน เข้าใจทำความเข้าใจกับโรคที่เราเป็น แล้วก็มารักษา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องยืนหยัดอะค่ะ ก็คือไม่ถอดใจง่ายๆค่ะ พอรักษาต่อเนื่องมันจะได้ผลดีมากๆกว่าการที่เรารักษาแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหมคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงออกกำลังกายได้ไหม จะบอกว่าถ้าใครที่สูงเกิน 160 ขึ้นไปอะค่ะ หมอมุกไม่แนะนำให้ออกกำลังกายนะคะ ยังไม่แนะนำให้ออกกำลังกายค่ะแต่ถ้าใครที่เป็นน้อยกว่านี้ค่ะ ก็ออกกำลังกายได้ อย่างที่มุกบอกไปเนาะ เป็นแอโรบิกธรรมดาเนาะ วันละ 30 นาทีนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ คือคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็คอยตรวจเช็คดูแลตัวเองอยู่เสมอเนาะ แล้วก็ควบคุมอาหาร ควบคุมน้ำหนักตัวเอง ก็เชื่อว่าทุกคนก็จะมีอายุที่ยืนยาว แล้วก็ไม่เป็นโรคแทรกซ้อนต่างๆที่อันตรายด้วยค่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ วันนี้หมอมุกแพทย์จีนสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ